ให้เป็นนั้นเป็นผู้ที่มอบนะมอบเอ่อมอบตัวให้กับผู้กำกับนะเพราะว่ามีหมายจับอยู่แล้ว
จำออกมาแล้วก็คิดว่าเขาจะดีขึ้นเขาก็ไม่ดีค่ะ เขาเขาก็ทำตัวเหมือนเดิมมา
ท่านรัฐมนตรีคิดว่าจะ ทำให้เรื่องนี้มัน เดินต่อยังไงบ้าง
พ่อและแม่มันคงไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเด็กที่ต้องเกิดมา
ผู้ชายมีกำลังแต่อย่าทำกับผู้หญิงอย่างนี้อีกเลย ยาเสพติดด้วย ถ้าพี่เอ็กซ์ไม่ติดยา
บ้านเอาพี่เอ็กมาพี่เอ็กมานะคะทีนี้ในบ้านเนี่ยมีมีรถเด็กๆเหมือนเนี่ยรถในห้างอะนะคะเขาเข้าไปนั่งในรถเลยค่ะแล้วเอาผ้าคลุม
เย็บ เย็บ กดไปเยอะกดไปเยอะเจอไหนผ่าน
คุณพ่อนั่ง ก็ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้นะ
ครับท่าน
ค่ะ
ครับท่าน
แต่ว่าก็ก็ความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยหรือทางมูลนิธิปวีณาก็ตามเนี่ย นะคะเป้าหมายเดียวกันก็คือการที่จะให้ คุณพ่ออยากจะพูดเลยก็
ผมเข้าใจในตัวท่านแล้วครับ
เพราะว่าไม่ได้กลับมาด้วยกันก็ตามนั้นก็บอกว่านี่คือพ่อนี่คือแม่นะอะไรต่างๆเพื่อทำเพื่อลูกอะไรเงี้ยแต่ณวันเนี้ย ก็คงคิดถึงพ่อเขาด้วย
เขาเขาเริ่มมาพูด
แต่เขาด้วยว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงนะคะแต่จริงๆแล้ว เด็กเขาก็